ครับสวัสดีครับ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม มาตามลาวพัฒนากันนะครับผม กับวันศุกร์ที่ 4 กันนะครับผม วันศุกร์ที่ 4 กัน กับลาวพัฒนาว่า วันที่ 4 จะมีตัวไหน กับหลวงพี่แขกครับผม หลวงพี่แขกไม่ใช่หลวงพี่ไทยนะครับ หลวงพี่แขกมาดูกันนะครับว่า ของวัน ศุกร์กันแล้วนะครับผมวันศุกร์กันแล้วนะครับ วันศุกร์ที่ 4 พฤศจิกายนแล้วนะครับ65 กับลาวพัฒนา ดาวพัฒนา หลวงพี่แขก หลวงพี่แขกกันนะครับผม วันศุกร์นะครับผม ศุกร์ที่ 4 พฤศจิกายนกับลาวพัฒนา หลวงพี่แขกกัน นะครับผมก่อนที่จะ ไปดู วัน ศุกร์ที่ 4 กันมาดู สถิติย้อนหลังกันก่อนนะครับทุกคลิปต้องมี บางคลิปก็ไม่มีไม่เป็นไรนะครับผม ลาวันพุธที่ผ่านมานะครับผม ของหลวงพี่แขกให้วิ่งบน8 กับ 6นะครับจับคู่ไม่เข้าบนไม่เข้านะครับ ทีนี้มาดูล่างวิ่งรูด6 กับ 3เข้าที่3บน3ล่างนะครับผม3บน3ล่าง นี่คือ หลักฐาน ย้อนหลัง ของหลวงพี่แขก ให้ดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ นะครับผมนี่ครับผม ทีนี้มาดูกัน ต่องวดกันคือวันที่ 4ที่ 4ที่ผ่านมา ที่ 4ที่จะถึงกันนะครับผม ลาวพัฒนานะครับบอกกับปั่นเกี่ยวนะพี่น้องซี่ครับผม สับสนไปหน้อยนึงเพราะว่ามีแต่เล่าพดเล่าขึ้นสมองนะพี่น้องชมนะเอา วันศุกร์ที่4พฤศจิกายน
ที่จะถึงที่ผ่านมาก็งง
ลาวพัฒนาหลวงพี่แขกกันนะครับผมที่จะถึงนี้ นะครับผม
หยุดแม่
มาดูกันนะครับว่าหลวงพี่แขกให้ตัวไหนบ้าง นะครับผม วิ่งรูดบนล่างนะครับผม วิ่งรูด บนล่างนะครับ เอาที่ท่านใด เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดนิโปให้ทุกคลิปทุกคลิปเลยเด้อพี่น้อง อยาก นี่เลยครับผม อย่าเบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องพี่กดเข้ามาให้แหน่ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เท่านั้นแหละครับผม เป็นกำลังใจให้การทำคลิปกันและติดตามแนวทางมาให้กันนะครับผม ติดตามแนวทางมาให้กัน มาดูกันนะครับว่า หลวงพี่แขก ให้วิ่งตัวไหนกันนะครับผม ให้วิ่ง2กับ9นะครับผม วิ่ง2กับ9เด่นที่2ครับผม รอง9นะครับผม จับคู่งวดนี้มี3ตัวด้วยนะครับผม เติมสีสันให้ด้วยนะครับ เติมสีสันให้ วันนี้เอาหลวงพี่แขกเอาสีแดๆจักหน่อย นะครับผมนี่หลวงพี่แขกก็สีแดๆเด้อบาดนี้ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป เลข3ตัว วันนี้หลวงพี่ให้น้อยหาง นะครับผม2 9 2ครับผม2 9 2เลข3ตัว นะครับ2 9 2มาดูกันเลข2ตัว บนล่างกันได้พี่น้องที่92 22อ่ะวันนี้จะเบิ้ล22หรือไม่ และ82ครับผม นี่ครับคือหลวงพี่แขก ให้มาแล้ว เน้นเท่ากันเน้นหมดทุกตัวเลยครับพี่น้อง เพราะว่า2ติด2หมดก็ต้องเน้น2นะครับเด่นที่2หลวงพี่ให้มา วันนี้ 2,001% หน่วย10ร้อยพันโอ้เป็นหมื่นตัวนี้ อ่ะหมื่นกับหมื่นพี่น้องพี่ มันได้เขียนเพิ่มไปแล้ว 21,001% ว่าสั่นนะครับผม แอดเพิ่มให้หลวงพี่เอาแค่ 2,001% แอดเพิ่มให้ 21,001% นะครับผม เอานี่ครับผม หลวงพี่แขกมาแล้วครับผม กับลาวพัฒนาเมื่อวันพุธของหลวงพี่แขกก็เข้าแต่เลขวิ่ง นะครับผมจับคู่ไม่เข้า วันนี้จะจับคู่เข้าไหม ติดตามกันนะครับผม วันศุกร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2565 กับลาวพัฒนากันนะครับผม หลวงพี่แขกนะครับหลวงพี่แขกไม่ใช่หลวงพี่ไทย แขกบ่มีหนวดหรอกพี่น้องส้ม วิ่งรูดบนล่างนะครับผมบนล่างนะครับ อย่าลืมกันนะครับบนล่างเด้อ อันที่ชอบบนก็วิ่งบน ส่วนมากจะอยู่ฝั่งลาว ฝั่งลาวจะเล่นจะเน้นบนมากกว่านะครับผมเน้นบนเลยนะครับพี่น้องฝั่งลาวกัน นะครับบางพื้นที่ก็เน้นได้แต่บน บางพื้นที่ก็เน้นได้แต่ล่าง ทั้งล่างทั้งบนนะครับผม เอาหลวงพี่แขกให้มาวิ่ง บนล่าง2กับ9เด่นที่2ครับผมเด่นที่2จับคู่3ตัวก็292เป็นเลขหาบนะครับพี่น้อง292ส่วน2ตัว92 22เบิ้ลนะครับผมแล้วก็82ทั้งหมดมีอยู่ เลข2ตัว3คู่เลข3ตัวมี1ชุดนะครับผม นี่ครับแคปหน้าจอไว้ที่นี่พี่น้องชม แคปหน้าจอไว้ เอาไป พิจารณาวิเคราะห์กันนะครับ ว่า ชอบไหม ถ้าชอบก็จัด ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน นะครับผม ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับขอให้ FC วิเคราะห์กันด้วยพี่น้องอ่ะ ท้ายคลิปท้ายนี่ขอให้โชคดี ปังๆกันด้วยพี่น้องกับลาวพัฒนา หลวงพี่แขก วันศุกร์ที่ 4 พฤศจิกายนครับผม